สวัสดีครับสำหรับใน อี พี หนึ่ง ของเรื่อง wordpress นะครับ wordpress dot com เป็น website นะครับหรือเครื่องมือในการจัดทำบล็อกในการเขียนบทความที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ มีเครื่องมือให้เราใช้นะครับ แล้วมีหนึ่ง Account สามารถทำได้หลายบล็อกหรือหลายเว็บนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าถ้าอย่างผมเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะ log out ให้ดูก่อนนะครับ ผมจะ log out ให้ดูก่อนว่า หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเข้าถ้าเราต้องการจะสมัครนะครับ ผมแนะนำให้เราสมัครใช้งานด้วย Google นะครับ เนี่ยเราเข้า wordpress dot com นะครับ เราไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆ นั้นจะไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวในระหว่างทางใน อี พี ถัดไปผมจะแนะนำว่าถ้าฟีเจอร์สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีเรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยวข้อง ของฟรีให้เราทำอะไรได้บ้างนะครับนะของฟรีให้เราทำอะไรได้บ้าง ส่วนถ้าเป็นระดับ Personal ขึ้นไป ก็จะมีบางอย่างเพิ่มเติมมาให้นะครับมีบางอย่างเพิ่มเติมมาให้ตามนี้เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มที่นะอย่างเต็มที่เราจ่ายเป็นแบบรายปีหรือรายเดือนนะครับอันนี้ สามร้อย บาท อันนี้ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็ถ้าจ่ายเป็นปีต่อเดือนก็ตกเท่านี้อ่าโอเคนะครับ อันนี้เราเราก็เลือกอันนี้ก่อนเลย standard แต่ว่าก่อนอื่นเรามา get start ก่อนนะครับ เมื่อเรา get start นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครมี Gmail อยู่แล้ว ให้เราล็อกอินด้วย Google ไปเลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีเราก็ล็อกอินผ่าน Google ไปเลยนะครับทำตามขั้นตอน ส่วนใครมี Account อยู่แล้วแบบผมเนี่ยผมก็ขออนุญาตล็อกอินไปที่ตรงนี้คลิกที่คำว่าล็อกอินแล้วก็ continue with Google เราจะได้ไม่ต้องจำรหัสผ่านนะครับนะผมก็เข้าด้วย Gmail ส่วนตัวผมให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกโดเมนนะฮะซึ่งตรงโดเมนเนี่ยเราคิดว่าเรายังไม่ไม่เลือกนะเรากลับไปเพราะว่าผมมีเว็บอยู่แล้วนะครับผมผมมีเอ่อใช้ใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยมีอยู่สองสามครั้งที่ได้ได้ใช้ที่นี่นะฮะจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราผมอยากจะมีเว็บจะเข้าไปแก้ไขเว็บเก่า เราคลิกเข้าไปเว็บที่เราเคยทำเว็บเก่าเนี่ยเขาก็จะมาโชว์โชว์การแสดงผลของเว็บอยู่ที่นี่นะนี่คือเครื่องมือใหม่ของของ wordpress นะครับ เอาล่ะนี้เรากลับมา ผมจะกลับไปสร้างเว็บตัวใหม่เนี่ยผมก็คลิกที่ชื่อผมตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับจะมี จะมีให้เราเข้าไปสร้างสร้างใหม่นะครับ อันนี้ manage blog นะครับ manage blog นะเขาเข้าไปที่ manage blog เนี่ยก็จะขึ้นว่าผมมีสองเว็บนะ สองเว็บดังนั้นผมจะสร้างเว็บ เว็บใหม่อีกหนึ่งเว็บขึ้นมานะครับ จะสร้างเว็บใหม่อีกหนึ่งเว็บขึ้นมาแล้วก็ ทำการเพิ่ม นะอันนี้มันจะเป็นการแสดงผลนะครับ browse site ขึ้นมาเนี่ย browse site ไปกลับไปที่ browse site แล้วก็ไปที่ add new site ครับ เนี่ยก็จะเหมือนกับที่เขาให้เราเลือกโดเมน ดังนั้นเนี่ยผมก็ตั้งชื่อโดเมนเลยผมตั้งชื่อ ตั้งชื่อตัวเองได้ไหม เขาก็จะบอกว่า มีนะอันนี้ฟรีด้วยสำหรับ ปีแรกนะ แต่ว่าปีต่อไป ยี่สิบสอง เหรียญ ชื่อนี้ได้อยู่นะครับ อ่านี่ มันพล dot org ไหมผมบอกผมไม่เอาดีกว่านะครับ show more result ครับเนี่ยก็พวกนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นโดเมน แต่ว่า ผม ผมจะใช้ ผมก็จะบอกเขาว่าผมจะเลือกโดเมน ทีหลังนะครับ แล้วก็ก็เลือก start with free ตรงนี้ นะครับ เราจะทำเว็บเพื่ออะไรอันนี้ เราบอกว่าผมจะทำใช้เพื่อเขียน Public ต่างๆนะครับ แล้วก็ next ไป ชื่อเว็บผมก็ ชื่อเว็บ คำโปรย ผมก็จะตั้งชื่อตั้งคำโปรยบทความนะ บทความ เพื่อ การสอน นี่ครับ ภาษาไทยได้ไหม ไปต่อเลยครับ ที่เราก็จะมาเลือกเนี่ย start ในการเขียนหรือ start ในที่จะเรียนหรือว่าเราจะดีไซน์ เรา skip to dashboard เลยได้ไหม skip to dashboard นะครับเขาก็จะเข้ามาที่เว็บชื่อ phanupon p dot wordpress dot com แต่ว่าขั้นตอนยังไม่เสร็จไหมเราเพิ่งทำมาสามเหลืออีก ยังไม่ครบห้าขั้นตอน ขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม เขาก็บอกให้เราเขียน first post ก่อน first post นะผมก็เข้าไปเขียนก่อนเลยแล้วกันนะ First post ก็ สวัสดีผู้อ่านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เราจะสามารถเพิ่ม มันเพิ่มอะไรได้บ้างครับ เพิ่ม paragraph ก็คือข้อความเพิ่มรูป เพิ่มแกลเลอรี่ เพิ่ม list เพิ่ม quote นะครับ คือคำ คำต่างๆ นี้ผมก็ตรงนี้มันเป็น มันเป็นหัวข้อ paragraph อยู่แล้ว ผมก็ยังไม่ต้องเพิ่ม สวัสดี สวัสดีเพื่อนผู้อ่านทุกท่านนะครับ โพสต์แรกของ อาจารย์ phanupon นะครับเพราะผมก็ทำเป็น ทำเอาไว้ก่อน อันนี้ก็เอาเป็นบล็อกเลยเป็นบล็อกบล็อกตรงนี้ก็จะเป็น สีของบล็อกก็คือถ้าถ้าเป็นแบบนี้คือแก้ไม่ได้นะข้อความ มันไม่ได้เลือกนะข้อความ background เปลี่ยน background ไหมเปลี่ยน background เป็นสีขาวนี่ไหม เอาสีที่เขามีดีกว่านะครับ นะก็ ขนาด ขนาดตัวอักษรเนี่ย ใหญ่ นะครับ ขั้นสูงมีอะไรให้เราใช้มั่ง นะครับอันนี้ก็ว่าในเรื่องของ ซี เอส เอส เรื่องของคลาสก็ผมก็ทำการเผยแพร่เลยแล้วกัน เผยแพร่ ส่วนรายละเอียดต่างๆเรื่องของการเผยแพร่นั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้เป็นโพสต์แรก เราก็ไป view post อันนี้คือ บล็อกแรกนะครับบทความแรกที่ที่ใส่ไปที่เหลือเขาบอกว่า launch your site นะครับ launch your site เราคลิก ปุ๊บ launch your site website ผมก็จะได้ชื่อนี้มา phanupon p dot wordpress dot com นะ custom address คือถ้าต้องการอยากจะเปลี่ยนอันนี้นี่เราก็ได้ได้เว็บขึ้นมาเป็นวิวเว็บก็จะเป็นหน้าค้ำๆดำๆแบบนี้นะครับ เราก็จะนะครับอันนี้เท่า ในในใน อี พี ที่หนึ่งนี้เราก็ได้เว็บแล้วนะครับเดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะมาทำการ เลือกรูปแบบเว็บกัน นะครับซึ่งตอนนี้รูปแบบเว็บมันเป็นรูปแบบที่ เขาตั้งต้นมาให้นะครับ นั้น อี พี ที่หนึ่งในเรื่องของ wordpress dot com ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ